กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่อง meta กันหน่อยดีกว่า จริงๆ meta เนี่ยมันผ่านมานานมากๆแล้วผมไม่อยากจะทำเพราะว่า ถ้าผมทำคนไปดูก็อยากจะทำตามกันแล้วผมเกลียด meta นี้มากๆเลย ไม่รู้ว่าใครเกลียดเหมือนผมหรือเปล่า ก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู สามสี่ตัวที่มันจะมา มากับ meta นี้ อ่ะมีมีไอเนี่ย Viper ตัวนึงละ Razor บอกเลยนะออกของเหมือนกันเลยนะ Razor แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ อืมจะว่าเหมือนกันสักทีเดียวก็ไม่ใช่หรอก เป็น ตัวที่เล่นได้ก็จะเป็น บี บี ตัวนึง ที่คิดออกนะ แล้วตัวอะไรอ่ะ
Your middle tower is under attack.
มีไหม ตัวอะไรก็เล่นได้ตัวสายพิษเนี่ยเวนอมเล่นได้นะ เออ อืม ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็คือสาย Bloodstone เอง บางท่านอาจจะยังสงสัยนะอันนี้พูดถึงสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับที่ ที่ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงก็ออกมาแล้วก็เล่นอะไรกันยังไงมันจะมีชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะกดทุกคนให้มันเป็นเวลสักยี่สิบห้านะ ยี่สิบก็ได้ เพราะว่ายี่สิบมันก็สายเนี่ยมันก็เก่งแล้วอะ เอาตัวนี้ก่อนเลย ก็ไอเทมมันก็จะ มีประมาณนึงละ เลเวลยี่สิบอัพอะไรดีเนี่ยอัพสั่งฝั่งซ้ายหมดเลยนะหนึ่งสอง แล้วก็อันนี้ สาม เพราะว่า เวลาออกของอ่ะเราดูครับถ้าฝั่งนู้นเวทเยอะๆเราก็ไม่ต้อง เราก็ออกของตาม ที่เราอยากจะออกก็คือจริงๆเราอยากจะออกที่นี่แล้ว ก็คือเนี่ย Eternal Shroud นะ เออ เพราะว่าเทรดก็ดีนะ ไม่รู้แต่ผมออกของแบบเนี้ย ตามเมตาไม่ถ้าสมมุติว่าผมบอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเกลียดเมตานี้ไงก็บอกอยู่ว่าผมเกลียดเมตานี้ผมเลยไม่ได้ศึกษามาก ถ้ามีตัวสายตีเยอะๆก็เอาเป็นไอ้นี่มาก็ได้นะ Hard Hurt อะไรเนี่ยอยู่ที่ความรวยด้วย Eternal Shroud ครับ แล้วก็ชิ้นสำคัญก็คือ Blood Bloodstone จากสามชิ้นสองชิ้นเนี่ย คือได้สองชิ้นนี้มาก็แทบจะแบบ ไม่มีใครสู้ได้แล้วทาฟ้าชิ้นหนึ่ง
Oh, how wonderful.
เรียกยี่สิบของประมาณ เนี่ยคือเยอะแล้วนะ
Your middle tower is being torn to pieces.
เเดี๋ยวดูก่อนว่าฮีโร่ตัวไหนที่น่าเอามาเล่น อืม พี เอ แล้วกัน ให้ พี เอ สามตัวรุม พี เอ ก็เป็น อ่ะเวลสูงสุดไปเลยแต่ไม่ต้องออกของให้ ไม่รู้จะไหวป่ะนะ ตีมัน skill ไป skill ไป skill ไปดูที่ใครจะสู้ได้ ดูที่ใครจะสู้ได้ เนี่ย เนี่ยเลือดมันแบบ มันไม่มีลดอ่ะ อืม เลือดมันไม่มีลดอ่ะ คือคุณเล่นคุณเล่นคุณก็เดินวนอยู่ในพิษคุณเนี่ย เพราะว่าสองอันนี้มันฮิวเลือดหนักครับ ฮิวเลือดเยอะ เล่นแบบนี้แหละไม่ ไม่มีใครสู้คุณได้แล้วคุณยิ่งคุณตีด้วยนะ เออ เอาลองเอาออกของให้เขาหน่อยแล้วกัน พี เอ เป็นอะไรดีอ่ะ อ่าตัวนี้เป็นเจาะเกราะ ตัวนี้เป็น มังกี้คิงบาร์ ตัวนี้เป็น คริ เอาน่าจะร่วงอยู่นะ น่าจะร่วงอยู่นะลองดูลองดู
Poison
เห็นปะ มันพอจะสู้ได้อะสามตัวรุมก็สู้ได้เพราะเลือดมันเด้งตลอดนี่ยังไม่ได้กดสองอย่างเลยนะ เห็นปะ ไม่ได้กดอะไรเลยอะ สามหนึ่งก็ก็ไหวอะเวลเวลสูงกว่าด้วยแต่ของตามของจะตามเยอะหน่อย แล้วฟาร์มเก่งด้วยไวเปอร์เอามาดูตัวที่สองออกของเหมือนกันนี่แหละ อ่ะถ้าจะออกถ้าเจอตัวตีแบบนี้เยอะๆ ออกนี่ไปเลยก็ได้โลบ็อกในชิ้นแรกเพราะโลบ็อกทำอะไรได้ครับมันแยกชิ้นส่วน แล้วเอาชิ้นเนี่ยไปผสมเป็นไอ้นี่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ไหนไหม มันมันสามารถที่จะแยกไปผสมที่หลังได้อันนี้เป็นเทคนิคครับ อืม บอกให้รู้ไว้หัวใจรักจริงนะ โลบ็อกชิ้นแรกครับดี ดีสุดแล้วก็เป็น Eternal Shroud ชิ้นที่สอง แล้วก็ นี่แล้วก็มันมันสามารถแยกไปได้สองชิ้นเห็นปะแยกเป็น Eternal Shroud ชิ้นหนึ่งแล้วก็แยกไปเป็น บัตรสโตนอะเออ เห็นปะเห็นปะมันมีแต่สองชิ้นเนี่ย เออผมก็มาแนะนำอ่ะเออเผื่อใครไม่รู้เทคนิคไลน์ว่าจะเล่นยังไงก็สมมุติว่าเอาเอา Razor มา ได้รองเท้าเสร็จปุ๊บ Razor ต้องออกรองเท้านี้นะ Phase Boots ถึงจะดี ออก Phase Boots ปุ๊บมาเป็นนั่นไอ้นี่เลย ชิ้นเนี้ย แล้ว เราจะออก Eternal Shroud ใช่ไหมเราก็ปูพื้นมาก่อน ชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วก็ ชิ้นนี้ แล้วก็พอพอเสร็จแล้วก็เราก็แยกชิ้นส่วน ย้ายอะไรวะ อ๋อแยกไม่ได้เหรอ อืมมันต้องอันนี้มันไม่ใช่ เมื่อกี้ยังแยกได้อยู่เลยแยกไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวผมลองดูใหม่นะหรือมันเกินเวลาวะ ปึ๊บ ซื้อมาปึ๊บ สามารถแยกชิ้นส่วนไอเทมได้อันนี้มันเป็นตัวรองไงมันเลยแยกไม่ได้ แยกชิ้นส่วนก็แยกได้อะ อันนี้ผมสร้างมาทีหลังไงสร้างมันก็เลยกดแยกไม่ได้ มัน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 เป็น map ของไอเนี่ยมันเป็น map ไอเนี่ยเนี่ยมันตัวที่สองอันนี้เป็นตัวหลักมันก็เลยแยกได้ อ่ะล็อกรวม ไม่ต้องแยกได้ตลอดปะวะ แยกได้ตลอดครับ ตัวนี้ก็มาก็นั่นแหละก็แยกชิ้นส่วนให้มัน แล้วก็ขายไป ขายไม่ได้ด้วยเห็นปะเพราะว่า ผมไม่ใช่เป็นคนควบคุมตัวหลัก ทำให้ดูก็แล้วกันว่าเออมันมันสามารถที่จะแยกได้แหละ ตีก็ไม่ได้ด้วยช่างแม่ง
Where you will.
พอเราได้นี้มาปุ๊บเราก็มาแยกเป็น Eternal Shroud ครับแล้วก็ไปเป็น Bloodstone ครับ ขายไม่ได้ด้วยเห็นปะ
Agreed.
อืมเลเซอร์มันเล่น ง่ายง่ายกว่าด้วยนะ นี้ไปเป็น อันนี้สติงไป แล้วก็ ไหนแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น
Has come.
อันนี้มาทำไมเยอะๆเนี่ยกูก็ผสมไว้ละเออ เป็น ชาร์ดอีกอันนึง จะเก่งมากๆครับ ไม่มีใครเอาลงอะว่าง่ายๆ แต่มันต้องค่อยๆต่อนะมันต้องแบบ ต้องค่อยๆแบบค่อยๆเล่นตัวเนี้ย เลือดจะเด้งตลอดเวลา เนี่ยแต่ถ้าเจอสายตีแบบเนี้ยนะ ผมว่า มีมีโล่บล็อกเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน หรือไม่ก็ไปไปเป็น hard เลย เราจะไร้เทียมทานมากๆ เราจะไร้เทียมทานมากๆแต่ส่วนใหญ่เวลยี่ห้าเขาจะเล่นอันนี้กันนะ กดเนี่ยสองทีเพราะว่ามันจะดูดเลือดเยอะ
Of course.
อ่ะบอกไว้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ข้ามไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ อืมมาชิ้นแรกก็ออกโล่บล็อกก่อนเลยเหมือนกัน รองเท้ารองเท้านี้ ผมว่ารองเท้าเนี่ยดีกว่า แล้วก็ไปเป็น โล่บล็อกโล่บล็อกปุ๊บ Eternal Shroud ครับเป็น เอ่อ Bloodstone แค่นี้ก็เก่งแล้ว แค่นี้ก็เก่งแล้ว หรือว่าจะมาเป็น โอ ซี อันนึงก็ดีอันนี้ก็เก่งแล้วครับ กดไปเลยยี่สิบห้าแล้วเนี่ย โอ เค
One step at a time.
อืมลองให้ พี เอ ตีด้านหลังดูดูซิมันจะตายไหม
Yes.
เนี่ยดูดิ ใครจะเอามันได้อะใครจะคิวมันได้อะ ยกเว้นแต่ พี เอ จะ จะออกฉาดมานั่นแหละเออ อ่ะ พี เอ ลองออกของมาเดี๋ยวผมจะออกของให้ พี เอ เยอะๆเลย ชิ้นนี้ออกมั่วๆไปชิ้นนี้บาตะทองไป ชิ้นนี้ไปคลิ ลองดู แต่ถ้ารุมอ่ะอาจจะได้ก็ได้
By all means.
ต้องหนีนะโอ้ยตายอยู่ดิ เด้งแค่ไหนก็เถอะมันขี้ขนาดนี้ โอ้ได้ได้ก็ได้อยู่แหละ
Pardon my quill.
อืมแต่ถ้า พี เอ มันของขนาดนี้แล้วมึงก็แพ้ไปเถอะนะ ดูของมันดิ เออ เออขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีฝากไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ